สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เอ็น เอฟ แอล ทาง True Vision วันนี้เป็นเกมในสัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาลปกตินะครับ เดนเวอร์ บร็องโกส์ครับเจ้าบ้านนะครับ วันนี้จะพบกับ ทีมร่วมกลุ่มคือ แคนซัส ซิตี้ ชีฟส์
ตัวแสบมาแล้วนะครับ ทางด้านของไทลีคฮิลแล้วก็เคลซี่แวบออกมาเรียบร้อย touchdown ครับ
โอ้ทำไมเคลซี่ถึงว่างขนาดนั้น นี่จดอยู่ทางขวานะฮะจดอยู่ทางขวาของแนวแล้วก็วิ่งตัดไปนะครับครับใช่
นี่กำลังจะโดนนะฮะ
โดนันรัช
ล็อกว่างเลยครับล็อกวิ่งเข้าไปเรียบร้อยครับ touchdown
ล็อกไปเองล็อกไปเอง เรียบร้อย โอ้โห เนี่ยคุณดุ๊กไปกลับเท่าไหร่ฮะความผิดพลาดของทีมพิเศษของชีฟอะ
นี่ นี่ นี่กล้องเลยจับคนนี้เลย ซอเรนเซนลงมาครับ ล็อกว่างตรงกลางนะครับวิ่งเองครับ วิ่งมาแล้วก็มีสิทธิ์เข้า end zone touchdown ครับโอ้โห
โอ้สองทัชดาวน์แล้ว
โอ้โห นี่ drive แรกได้ได้ rushing touchdown แรกนะครับโอ้โห
นี่เบ่งกล้ามเลย
อารมณ์เปลี่ยนเลยฮะคือฮิลเนี่ยจะจะขยับเข้าไปด้านลึกนะซึ่งผมว่าผิดนะ เพราะว่า โอกาสนะฮะที่จะขว้างเนี่ยแล้วรับได้อะคือคุณออกมาข้างนอกอ่ะมันรับง่ายกว่า
อือฮึ
แล้วมาโฮมก็คิดแบบนั้นนะ ข่าวนี้ไม่ลื่นนะครับแล้วก็เตะ <laughs> ไม่มีปัญหาครับ
แต่ยังตามอยู่สี่นะครับ
ถึงจะได้ first down ครับ ขว้างออกมาแม็กคินนอนหลบไปหนึ่งนะครับ หลบไปสองพุ่งเข้าไป end zone touchdown ครับ
โอ้โห จังหวะ tackle แรกเนี่ยมีโอกาสหยุดได้โดยที่ไม่ได้เป็นไม่เป็น down หนึ่งด้วยนะ miss tackle ครับโอ้แล้วแม็กกินนอนถึง
โอ้โห
end zone เลยครับ
แต่ถ้าคุณยิ่งซื้อเวลาเท่าไหร่อะนะ option มันมีอยู่แค่นั้นนะมีสิทธิ์หลุดนะครับมีสิทธิ์หลุดครับกอร์ดอนไม่ต้องไปตามแล้วครับ touchdown ครับ
โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยครับสี่สิบเจ็ดหลานะครับ
อย่าลื่นนะ
<laughs> อย่าทักอย่าทักอย่าทัก
โอ้ไม่มีปัญหานะ
ก็ได้มาอีกสามก็ยังตามอยู่หนึ่ง
ตัวตัวนะครับด้านซ้ายโอ้โห
โอ้โหหลุดมาเอ้า
อ้าว fumble ครับ
ไม่น่าเลย
โอ้โหแล้วหลุดอีกครับมีสิทธิ์ไปแล้วครับเขาอาจจะเขาคงจะ แล้วเขากำลังจะ วิ่งสุดซอย touchdown ครับโอ้โห
โอ้โห
มันพับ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 พลิก
คุณทุกฮะแล้วแฟนบรองโก้ครับผมขอโทษครับ
ครับ
<laughs> ผมไปทัก
คุณพูดว่าอะไรฮะผมบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งทัก
<laughs> โอ้โห
อ้าวไม่แน่นะบิ๊กแจ๊บถ้าคุณมั่นใจเกมรับของคุณนะ
อ่า เกมเกมรับอ่ะฮะ
แล้วคุณมีเวลานอกเหลือสองครั้งกับเตือนสองนาทีไม่แน่นะ
อืม
ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ Kansas City Chiefs พลิกสถานการณ์เอาชนะ เดนเวอร์ บร็องโกส์ ไปได้